สวัสดีค่ะ รับชม RTA News รายการที่มีแต่ข่าวสารสาระน่ารู้และเรื่องราวที่น่าสนใจโดยทีมโฆษกกองทัพบกค่ะ ตามที่ทราบกันดีนะคะว่าบทบาทของทหารนอกจากการป้องกันประเทศแล้ว ยังมีอีกภารกิจที่สำคัญคือการพัฒนาประเทศและช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะเมื่อเกิดภัยพิบัติค่ะ โดยเฉพาะยามเมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นวาตภัย อุทกภัย อัคคีภัย หรือมีเหตุด่วนเหตุร้าย พี่ๆทหารก็จะลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทันทีเลยค่ะ ซึ่งในหลาย ๆ ครั้ง ขณะที่กำลังพลของกองทัพบกออกปฏิบัติหน้าที่ในการบรรเทาภัยพิบัตินั้น บ้านเรือนของกำลังพลเองก็ประสบกับภัยธรรมชาติเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อเป็นการช่วยเหลือกำลังพลดังกล่าว กองทัพบกได้ออกระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการช่วยเหลือกำลังพลสังกัดกองทัพบกที่ประสบภัยธรรมชาติ ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือกำลังพลทุกระดับชั้นที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติต่างๆ โดยสามารถขอรับเงินช่วยเหลือเพื่อบรรเทาทุกข์เบื้องต้นได้สูงสุดรายละ 5,000 บาท โดยมีเงื่อนไขและขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. ต้องเป็นกำลังพลในสังกัดกองทัพบก ได้แก่ข้าราชการทหารประจำการ ข้าราชการกลาโหมพลเรือน อาสาสมัครทหารพราน ทหารอาสา พลทหารประจำการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ ลูกจ้างชั่วคราว นักเรียนทหาร และทหารกองประจำการ รวมทั้งข้าราชการอื่น ๆ ในสังกัดกองทัพบก 2. บ้านพักอาศัยที่ได้รับความเสียหาย ต้องมีชื่อกำลังพลในทะเบียนบ้าน หรือมีกรรมสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย ยกเว้นบ้านพักราชการ หรือบ้านเช่า สำหรับขั้นตอนในการยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือ ให้กำลังพลรายงานความเสียหายและส่งหลักฐานให้หน่วยต้นสังกัดทราบ เมื่อได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ จากนั้นหน่วยต้นสังกัดจะรวบรวมเอกสาร และส่งให้กรมสวัสดิการทหารบก เพื่อให้คณะกรรมการพิจารณาต่อไป โดยระยะเวลายื่นคำร้องต้องไม่เกิน 90 วัน นับจากวันที่เกิดภัยค่ะ การดูแลกำลังพลคือหัวใจสำคัญของกองทัพบก หากท่านได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ สามารถติดต่อหน่วยต้นสังกัด หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แผนกบำรุงขวัญ กองการสงเคราะห์ กรมสวัสดิการทหารบก โทร 02-160-8606 ในวันและเวลาราชการค่ะ